TikTok วัฒนธรรมการเมืองอเมริกัน The President can do no wrong ประธานาธิบดีเมื่อรับตำแหน่งแล้ว เหนือกฎหมาย เพราะฉะนั้นทรัมป์เนี่ยต้องยกย่องแกนะ แกสู้กับผู้พิพากษาเยอะ คดีแกติดตัวมากมาย แต่ว่ารัฐธรรมนูญของคนอเมริกันถือว่าเมื่อยิงนายอำเภอคนเดิมตายแล้วเอาตรามาติดก็เป็นนายอำเภอ นี่คือวัฒนธรรม วัฒนธรรมการเมืองไทยเราก็บูชาข้าราชการ คนอเมริกันเขาไม่รู้จักหรอกปลัดกระทรวงอธิบดี <laughs> เขาไม่รู้เรื่องหรอ เขารู้เรื่องอย่างเดียวว่าผลประโยชน์ทางการเมืองของประเทศไทยเมื่อมีนโยบายอย่างนี้ ต้องยินยอมนะ ถ้าไม่ยินยอมเขาก็กระทืบเอาอะ <laughs> เห็นไหมในอาเซียนเนี่ยลาวเขมรพม่าอินโดนีเซียเขาวิ่งไปกราบกรานโดนัลด์ทรัมป์ เพราะอำนาจคือราชาแห่งศาสตร์ คนมีอำนาจเราจะไปแข่งขืนประเทศไทยนะเล็กนิดเดียวอะครับ ก็จึงไม่ยอมมาเก็บภาษีเท่าเดิมไม่มีลดสักบาทเดียว สักเปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> อันนี้ก็เป็นข่าวที่หนึ่งซึ่งรายการของเราตั้งเป็นข้อสังเกต เพื่อนผมเนี่ยเป็น ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีคือว่านายก county ของประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เทศบาลกระจอกกระจอกแบบเรานะ มันใหญ่กว่าประเทศไทยบาง county เพราะฉะนั้นเขาก็มีอำนาจเต็มตามรัฐธรรมนูญเหมือนกันคุณมิเชลสตีนนี่ผมก็รู้จักสนิทกับเขาเป็นที่ปรึกษาทรัมป์ฮะ ปัญหาของคนไทยตกเหวที่ไซเปรส รัฐบาลไทยข้าราชการไทยกงสุลไทยเอกอัครราชทูตไม่มีน้ำยาหรอกคุณคิดจัดประภาชัยเขาเจรจากับมิเชลสตีนผู้หญิงนะลูกครึ่งเกาหลีนะ เรียบร้อยเลย2 วันนะยกศพมาได้โดยเครื่องไม้เครื่องมือที่รัฐบาลไทยไม่ต้องจ่ายเลยเห็นไหมครับท่านที่เคารพ เพราะฉะนั้นอเมริกันเนี่ยเขาต้องการอย่างเดียวว่าประเทศไทยมึงจะเอากับกูหรือมึงจะเอากับจีน ถ้ายังแทงกักเป็นดอกทองเขาก็ยังไม่ครบไซแยมมิด ทอกนี่น่าเบื่อหน่ายเราก็เสียเปรียบตลอดเวลา แล้วเราก็รู้จักกันเอง ยกย่องกันเองเอาใครก็ไม่รู้เป็นรัฐมนตรีปัญญาอ่อน <laughs> นี่เรื่องที่หนึ่งพอเรื่องที่สองเห็นไหมครับภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะไม่กล้าปลดพลโทบุญสินพาดกลางอ่ะ เป็นแค่พลโทต้องให้อุ๊งอิ๊งไปนินทาลับหลังกับสมเด็จเดโชฮุนเซนนะ และในที่สุดก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวไอ้พวกประท้วงรักชาติก็ เกิดเป็นม็อบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งเป็นอนุสาวรีย์กำมะลอหลอกลวงคนไทยนะเราต้องเสียเหลี่ยมฝรั่งเศสจ่ายเข้าไป5 ล้านเปียสถึงได้4จังหวัดมาครอบครองชั่วคราวพอแพ้สงครามเขาเอาเพิ่มมากกว่านั้น ประวัติศาสตร์ไทยก็ไม่ได้บันทึกไว้ ภูมิธรรมเริ่มย้ายคนของเนวินชิดชอบแล้วก็ย้ายแบบนี้สักพักเดี๋ยวเขาก็ยึดกระทรวงเหมือนปี 2556-57 รัฐมนตรีมหาดไทยก็วิ่งหนีจุกตูดไม่มีน้ำยาที่จะสู้เป็นวัฒนธรรมอยู่แล้ว คนของสิงห์ดำนี่คือคนของพลากรสุวรรณรัตน์